รีวิวเจ้าตัววิทยุติดรถยนต์นะครับของยี่ห้อ Alpha Coustic รุ่น T ห้า Plus จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะครับวิทยุติดรถยนต์ที่เป็น Android เนี่ยออกมาเยอะมากนะครับ ก็คือเขามาทำตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลากหลายยี่ห้อเลยเยอะมากๆนะครับหนึ่งในยี่ห้อที่ผมเคยใช้นะครับ ก็คือยี่ห้อของเอาตัว Alpha Coustic ตัวนี้นะครับ ผมเคยติดเนี่ยในรถเนี่ยเมื่อประมาณ สี่ ปีกว่าๆนะครับผมแล้วว่าตัวเก่าเนี่ยมันเสียไปแล้วนะครับ ก็เลยซื้อตัวใหม่เนี่ยมาอัปเกรดกันนะครับอ่ะก็เป็นรุ่นที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือรุ่น T ห้า Plus นะครับเขาบอกว่าเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองนะครับ คือเจ้าตัวรุ่นย่อยของเจ้าตัว Alpha Coustic เนี่ยก็จะมีถ้าผมเห็นนะที่ขายอยู่ก็มีตั้งแต่ T สาม T สี่ T ห้า แล้วก็ T ห้า Plus นะครับแล้วก็จะมีรุ่นสูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น T แปด T เก้า นะครับก็คือ step เนี่ยก็คือตัวเลขรุ่นยิ่งสูงนะครับก็คือสเปคของเจ้าตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันก็จะแรงตามนะครับแต่ว่าผมมองว่าเอ้ยเจ้าตัวด้วยราคาเท่านี้เนี่ยมันด้วยราคาเท่านี้เนี่ยเราอยู่ในรถเนี่ยเราขับรถเนี่ยเราไม่ได้ใช้อะไรมากอยู่แล้วนะครับเราจะแค่ฟังเพลงดู YouTube อะไรเงี้ย Entertainment ก็เท่านี้เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณนะครับก็เล่นรุ่นที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับทีนี้มันมีรุ่นที่น่าสนใจอยู่นะครับที่ราคาประมาณนี้ก็คือ T ห้า กับ T ห้า Plus นะครับคือ T ห้า เนี่ยเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ส่วน T ห้า Plus เนี่ยเขาเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมานะครับสิ่งที่แตกต่างเนี่ยอย่างชัดเจนถ้าเกิดว่าคุณไปถ้าเกิดว่าคือเจ้าตัวหน้ากล่องเนี่ยเขาไม่ได้เขียนนะครับว่าเป็นรุ่น T ห้า หรือ T ห้า Plus อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันเองหรือว่ากล่องเนี่ยเขาผลิตมาเป็นให้มันเหมือนกันนะครับสิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือด้านกล่องครับก็คือถ้าเกิดเป็น T ห้า ธรรมดานะครับกล่องจะเป็นลายๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น T ห้า Plus เนี่ยกล่องจะเป็นเรียบแบบนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูสเปคข้างหลังที่เขาเขียนกันไว้บ้างนะครับก็เป็นเขาบอกว่าเป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูรีวิวของท่านอื่นมาเขาบอกว่าเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม แล้วนะครับ CPU เนี่ยอยู่ที่ แปด Core นะครับ RAM สอง นะครับ ROM สามสิบสอง นะครับ Resolution เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณแปดร้อย นะครับหรือว่า หนึ่ง เค นะครับหน้าจอเป็นแบบ คิว แอล อี ดี นะครับความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อย nit นะครับแล้วก็เจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ย support เนี่ยเจ้าตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครจะซื้อมาติดเพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะ support ได้นะครับตัวรองรับ WiFi นะครับรุ่นนี้ไม่ใส่ใส่ซิมไม่ได้นะครับรองรับ WiFi อยู่ที่คลื่น สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี นะครับเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับบวก อี ดี อาร์ ไม่รู้ อี ดี อาร์ เนี่ยคืออะไรนะครับสามารถปรับ อี คิว ได้ถึง สามสิบสอง band นะครับแล้วก็สามารถตั้ง preset ได้ ยี่สิบ ตัวนะครับวิดีโอ Playback Audio อะไรพวกนี้ก็มาตรฐานนะครับมันเป็น Android มันก็น่าจะได้รับอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะทำ Mirror Link ได้นะครับกำลังเสียงเนี่ยก็คืออยู่ที่ สี่ สี่คูณห้าสิบห้า วัตต์นะครับอ่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ารับ Google CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวพวกเอ่อเจ้าตัวพวกวิทยุติดรถ Android พวกนี้เนี่ยมันเป็นของจีนนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้รับ license แท้ๆของเจ้าตัว Google นะครับ หรือว่า CarPlay นะครับ แต่ว่าใช้โปรแกรมที่แบบเหมือนโปรแกรมเสมือนละกันเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับอ่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็กล่องด้านนอกประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยทางร้านเขาเขียนมาให้นะครับ เพราะว่าผมซื้อมากับผมซื้อจะมาใช้กับรุ่นอะไรทางร้านเขาน่าจะปรับค่าอะไรบางอย่างมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีชุดสายมาให้ ผมซื้อเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ไม่ได้ซื้อเป็นรุ่นที่เป็นแบบว่าพร้อมหน้ากากนะครับ เพราะว่าผมมีหน้ากากตัวเก่าอยู่นะครับ สามารถใช้หน้ากากตัวเก่าได้นะครับ แต่ว่าสายเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะใช้สายรุ่นเดิมได้หรือเปล่านะครับอ่ะเขาก็มีของเดิมนะครับเขาก็ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีชุดสายมาให้นะครับผมตรงนี้อ่ะเขามีคู่มือมาให้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นคู่มือของทางร้านนะครับผมแล้วเขาก็มีพวกสายต่างๆเนี่ยที่อยู่ในเซตมาให้นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ซื้อพวกชุด control แปลงมานะครับ คุณก็จะต้องใช้สายพวกนี้เนี่ยแล้วก็ทำการตัดต่อสายไฟเอานะครับ ก็คือเนี่ยเขาจะมีด้านหนึ่งที่ไว้จิ้มกับเจ้าตัวหลังวิทยุนะครับ วิทยุเจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็เขาจะทิ้งเป็นสายเนี่ยเปล่าๆไว้ให้แบบนี้นะครับ ก็คือคุณจะต้องไปตัดต่อแล้วก็ไล่ไดแกรมไม่ถูกนะครับ ว่าสายนี้คือสายอะไรสายนี้คือสายอะไรนะครับอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพวกเป็นสาย ยู เอส บี ให้นะครับผมที่เป็นหัว ยู เอส บี ให้อยู่สองชุดนะครับอ่ะแล้วก็มีตัวรับสัญญาณ จี พี เอส ครับตรงนี้อ่าก็มีอยู่ในชุดให้นะครับ และสุดท้ายครับในกล่องของเราก็จะเป็นเจ้าตัวจอของเรานั่นเอง นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับผมจอ Android รุ่นใหม่ๆเนี่ยเจ้าตัวด้านขวาตรงนี้ เจ้าตัวด้านด้านเจ้าตัวด้านซ้ายของจอนะครับผมถ้าให้ดูตรงนี้นะมันจะไม่มีปุ่มกดแล้วนะครับผมก็คือมีแค่ปุ่มไมค์กับปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นรุ่น ที ห้า plus นะครับสิ่งที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมีพัดลมให้นะครับผมถ้าเกิดเป็นรุ่น ที ห้า ธรรมดาจะไม่มีพัดลมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ที ห้า plus ตัวนี้จะมีพัดลมนะครับแล้วก็บอกว่ามันจะมีเจ้าตัวแอมที่เป็น DSP เนี่ยอยู่ในตัวให้เลยนะครับตรงนี้อ่ะก็เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันนะครับก็โอเคครับเมื่อกี้ผมลองไปถามทางร้านมานะครับผมก็คือว่าผมลองเอาวิทยุตัวเก่าที่ผมมีเนี่ยมาลองเทียบกันดูนะครับก็คือว่าสายชุดเดิมเนี่ยผมสายชุดเดิมที่เป็นจอ Android เนี่ยผมไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมก็เลยจะต้องซื้อเจ้าตัวสายที่เป็นสายแปลงตรงนี้เนี่ยชุดใหม่มานะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อสายแปลงพวกนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะ plug and play นะครับก็คือสามารถที่จะเสียบเข้ากับเข้ากับหลังวิทยุตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปเสียบเข้ากับตัว ระบบไฟเดิมของรถคุณได้เลยนะครับ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องตัดแต่งอะไรให้เสียเวลานะครับ ก็จะมันจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้มาก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อกัน อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าร้านเขาต่อมาให้หรือเปล่านะครับ ตอนแกะกล่องจะเป็นยังไงนะ ก็คือจะมีสายเนี่ยตรงนี้อยู่นะครับ อ่ะก็มีชุดนี้อยู่ ชุดนี้เนี่ยน่าจะต้องไปต่อกับตัววิทยุเดิมที่มีนะครับผม อ่ะตรงนี้เนี่ยฟงไฟอะไรเขาก็ต่อมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูสายชุดแพรที่เขาให้มาบ้างนะครับ ว่าจะต้องมีอะไรนะครับ อ่ะด้าน อ่ะสายแพรตรงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองด้านนะครับผมก็คือด้านนี้จัดระเบียบไปดีนะ จะมีสองด้านนะครับผมด้านที่เป็นบล็อกแบบนี้เนี่ยคือเอาไปต่อกับวิทยุเดิมของเอาไปต่อกับระบบเดิมของวิทยุนะครับ ตรงนี้ส่วนด้านนี้เนี่ยก็คือจะเอามาต่อกับเจ้าตัวจอเนี่ยแหละนะครับอ่ะก็อันนี้เนี่ยสายวิทยุนะครับ antenna ก็เข้าไปที่ antenna ตรงนี้ครับปึ๊บเสียบเข้าไปโอเคก็ออกแรงนิดนึงนะครับ จะเริ่มจากสายไหนก่อนก็ได้นะครับนั่นขึ้นกับเพื่อนๆเลยครับโอเคแล้วก็สายชุดดำตรงนี้จะเป็นสายชุด power นะครับปึ๊บเสียบเข้าไปอ่าโอเคแล้วก็จะเป็นสายสีขาวชุดสีขาวตรงนี้นะครับ เหมือนไม่มีที่เสียบนะ <laughs> น่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ชุดสีขาวตรงนี้ แล้วก็มีชุดอันนี้นะครับเล็กๆสี่พินตรงนี้ ก็เหมือนไม่มีที่เสียบนะครับ มีเจ้าตัวนี้เล็กๆตัวนี้นะครับ พินตรงนี้อ่ะตรงนี้เนี่ยน่าจะเสียบตรงนี้ได้อ่ะโอเค ก็เสียบตรงนี้ได้นะครับปึ๊บส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนที่เหลือฝั่งสีเทาเนี่ยไปเข้าระบบรถเดิมนะครับ ก็โอเคเมื่อกี้สายที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับผมสายที่เหลืออยู่สองเส้นตรงนี้เนี่ยตอนแรกก็งงๆว่าเอ๊ะไม่มีที่เสียบนะครับลืมไปว่ามันมีเจ้าตัวกล่อง control CAN bus ตรงนี้นะครับ ก็คือกล่องที่เอาไว้ใช้กับการ control พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้อ่ะก็คือจะเสียบเข้าไปนะครับ ซึ่งเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยมันจะมีรูใหญ่กับรูเล็กนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คืออันใหญ่ก็คือเสียบเข้าด้านใหญ่นะครับ ด้านเล็กก็คือเสียบเข้าด้านเล็กครับอ่ะโอเค โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาประกอบกับหน้ากากกัน ก็นอกจากสายที่เป็นชุด CAN bus ตรงนี้นะครับผมอาจจะเราจะต้องใช้สายที่เขาแถมมาในถุงด้วยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นชุดนี้นะครับก็คือเจ้าตัวช่องที่เหลือนี่แหละนะครับอ่าก็คือตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี ยู เอส บี ให้อีกสองเส้นนะครับผมอันนี้เนี่ยจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้นะครับว่าใครจะใช้ ยู เอส บี หรือเปล่าแต่ผมแนะนำว่าให้เสียบไปนะครับผมเพราะว่าเผื่ออนาคตเนี่ยหน้าจอคุณใช้ไม่ได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต่อเมาส์เข้ากับเจ้าตัวสายตรงนี้นะครับผมเพื่อใช้งานในระบบ ยู เอส บี ได้นะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมเสียบเจ้าตัว จี พี เอส ด้วยนะครับผมแล้วก็เอาไปติดในตำแหน่งที่คุณคิดว่ามันจะรับ จี พี เอส ได้ดีนะครับ ตรงนี้ ก็คือเสียบเข้าตรงนี้นะครับ แต่ว่าชุดเดิมชุดรถเดิมผมเนี่ยมี จี พี เอส อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเสียบเข้าเสาเดิมตรงนี้เลยนะครับน่ะโอเคครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเสียบได้เต็มทุกช่องนะตามตามที่เขาให้มานะครับผม เดี๋ยวก็ส่วนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปเสียบกับระบบเจ้าตัวในรถกัน แต่ทีนี้ผมเข้าใจว่าไอ้สายชุดนี้เนี่ยที่มีเนี่ยมันน่าจะต้องเสียบคู่กับตรงนี้นะครับ แต่มันเป็นภาษาจีนนะครับผม แล้วก็ยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมลองถามร้านก่อนว่าผมต้องเสียบตรงนี้ยังไงนะครับ
ก็เมื่อกี้ตอนที่เสียบสายไม่ได้สังเกตนะครับ เพิ่งมาสังเกตตอนหลังสุดเลยนะครับผมก็เขาจะมีตัวตัวอักษรบอกนะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยคืออะไรนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือ power นะครับอ่ะก็เสียบชุด power เข้าไปนะครับ ส่วน ตรงนี้เนี่ยก็เป็นชุด อาร์ ซี เอ นะเป็นชุดเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับอ่ะแล้วก็มีตัวระบบ CAN bus นะครับผมก็คือ เอาไว้กล่องตัว CAN bus ก็คือกล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น ยู หนึ่ง ยู สอง นี่คือ ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง นะครับผม แล้วก็ตัว cam ตัวนี้ก็คือ Camera นะครับ อ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละช่องนะครับผมขนาดเนี่ยเขาจะล็อกไว้ค่อนข้างเป๊ะแล้วนะครับผมก็คือคุณไม่สามารถที่จะเอาสลักตัวอื่นเนี่ยมาเสียบได้นะครับ ก็คือชุดไหนเนี่ยก็จะเป็นชุดของเขานะครับ ก็คือสามารถที่จะเสียบได้นะครับผมรับรองว่าไม่ผิดแน่นอนครับตรงนี้
ก็โอเคครับ อันนี้เนี่ยผมก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ผมเนี่ยใช้การแชร์นะครับผมแชร์ WiFi เนี่ยจากเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปที่ตัววิทยุนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเหมือน Android ทั่วไปเลยนะครับ มันก็สามารถรับ WiFi ได้ รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มี สี่จี อะไรนะครับ โอเค ก็มาดูกันนะครับผม อ่ะ นี่ก็เห็นว่าสัมผัสก็ติดมือดีนะครับผมไม่ได้มี ไม่ได้มีลำขะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าติดขัดนะครับผม แต่ว่า อ่ะ ทีนี้มาลองใช้งานพวกแอป Google Maps อะไรพวกนี้ดูบ้างนะครับ คือต้องบอกตรงๆเลยว่าเท่าที่ผมใช้มานะครับ ผมใช้ติดอันนี้เนี่ยมาประมาณสัก สองสาม สัปดาห์แล้ว ผมรู้สึกว่ามันยัง คือถ้าคุณขับรถเนี่ย แล้วใช้เนี่ยมันไม่สะดวกนะครับผม เพราะว่าหนึ่งก็คือมันช้านะ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ขณะผมโหลดเนี่ย ผมยังรู้สึกว่ามันช้าเลยนะครับ แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมอ่ะ มันใช้ได้ครับ มัน มัน มันต้องโหลดสักพักหนึ่งมันก็จะใช้ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ย เวลากดอะไรเนี่ย รันแอปอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างแบบว่าไม่ได้อะไรนักนะครับผม แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ อืม นะครับ อ่ะ พวกดู YouTube อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ ดู YouTube อะไรพวกนี้ปุ๊บ อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับผม ก็คืออันนี้เนี่ยก็คือปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรต่อกับกล้องถอยหลังอะไรของรถเนี่ย ก็คือสามารถใช้งานได้ปกติ แต่ก็คืออย่างที่ผมพูดนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราใช้ในการขับรถเนี่ย เราไม่ค่อยมีเวลามานั่งแตะสัมผัสอะไรพวกนี้นะครับ นอกจากว่าตอนรถติดนะครับผม การใช้งานเนี่ย คือแต่ถ้าเกิดว่าใครซีเรียสหรือว่าใครแบบว่าเฮ้ยอยากจะเล่นนู่นเล่นนี่เร็วๆนะครับ ผมแนะนำเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้นะครับผม เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย อ่ะ ผมว่ามันมีเอาไว้เพื่อใช้งานจริงๆนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบนะครับผม ที่ผมชอบใช้เลยจริงๆก็คือ
ฟังก์ชันของเจ้าตัว Android Auto นะครับผม แต่ว่าเจ้าตัววิทยุพวกนี้เนี่ยมันเป็น Android ก็จริงนะครับผม แต่ว่าเจ้าตัวลิขสิทธิ์พวก license ของ Google เนี่ยที่เป็น Google ที่เป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay เนี่ยมันมันไม่ได้ถูก register นะครับอย่างถูกต้องนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้ลิงก์ที่จำลองเสมือนนะครับผมชื่อว่า Z-Link นะครับอ่ะตัวนี้นะครับ ซึ่งการต่อเนี่ยก็ต่อไม่ยากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อแบบไร้สายได้ แล้วผมชอบใช้โหมดเจ้าตัว Android Auto อันนี้มากนะครับผม เพราะว่าหนึ่งก็คือการใช้ Android Auto เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะประมวลผลบนมือถือนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในการนำทางนะครับผม แล้วก็เปิดเจ้าตัวเพลงเนี่ย YouTube เนี่ยควบคู่กันไปนะครับ แต่ว่า YouTube ที่เปิดควบคู่ในฟังก์ชันของ Android Auto เนี่ยจะเป็นลักษณะของ YouTube Music นะครับอ่ะก็คือคุณเปิดเนี่ยคุณจะฟังเพลงได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะดู เอ็ม วี อะไรเหล่านั้นได้นะครับผมอ่ะเพราะว่าเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับตรงนี้อืมส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนตรงเปลี่ยนธีมได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ไอ้เจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งสกรีนได้นะครับอืมมันสามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้ปึ๊บอืมนะครับปึ๊บเมื่อกี้ผมไปกดผิด <laughs> อ่ะนี่นะครับก็คือสามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้แบบนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะนำทางไปด้วย แล้วก็ดู music อะไรพวกนี้ไปด้วยได้นะครับผมอ่ะก็คือมันจะควบคู่กันไปแบบนี้นะครับ ลักษณะอ่าแต่ว่าคือต้องมองตรงว่าผมเคยใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีอาการ hang บ้างนะครับผม hang ก็คือบางทีเนี่ยมัน reboot ตัวเองไปเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยผมแค่ปิดจอเฉยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ hang นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นรุ่นเล็กๆนะครับแบบนี้เนี่ยก็คือแนะนำว่าเป็นใช้ระบบที่มันเป็น Android Auto นะครับผมจะสะดวกกว่านะครับอ่าก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับรุ่นนี้เนี่ยผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับส่วนเจ้าตัวลูกเล่นต่างๆนะครับผมก็คือคุณสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับผมได้ค่อนข้างที่จะเหมือน Android ทั่วๆไปเลยนะครับผมอ่ะส่วนเรื่องระบบเสียงเนี่ยที่มี DSP เนี่ยที่เขาบอกว่าเขามี แอมป์ DSP เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคือผมบอกตรงว่าเสียงเนี่ยถ้าใช้ลำโพงเดิมติดรถนะครับผมอ่ะเสียงเนี่ยจะค่อนข้างดังเลยทีเดียวนะครับขนาดที่ผมเนี่ยเร่งแค่วอลลุ่มหนึ่งเนี่ยเสียงผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันดังมันลดกว่านี้อีกนิดนึงไม่ได้เหรออะไรอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใคร เล่นลำถ้าเกิดว่าใครจะใช้นะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนลำโพงควบคู่ไปด้วยนะครับผมคุณจะได้อรรถรสเสียงเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เสียงใช้ลำโพงติดรถธรรมดาเดิมๆนะครับผมคุณเล่นล่นธรรมดาที่ไม่มีเจ้าตัวไม่มีไม่มีเจ้าตัว DSP ก็ได้นะครับผมอ่ะส่วนเรื่องความคมชัดนะครับเนื่องจากขนาดหน้าจอเนี่ยมันมีอยู่แค่สิบนิ้วนะครับรุ่นที่ผมชัดรุ่นที่ผมใช้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นจำไม่ได้ว่า หนึ่ง เค หรือ สอง เค นะครับแต่ว่าความละเอียดเนี่ยผมมองว่าละเอียดมากๆแล้วนะครับคือละเอียดสำหรับหน้าจอเท่านี้เนี่ยกับความละเอียดที่ได้เนี่ยผมมองว่าพอแล้วนะครับหรือว่าใครที่ซีเรียสอยากได้หน้าจอชัดกว่านี้นะครับผมก็ไปรุ่นสูงกว่านี้ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับผมอ่าส่วนผมเนี่ยก็คือใช้งานในการขับรถนะครับอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยผมก็
ถือว่าแค่นี้เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ ใช้ในการนำทางนะครับ ฟังเพลงอะไรพวกเนี้ยให้มันขับรถไปเราไม่ง่วงนอนเนี่ยเท่านี้เนี่ยผมถือว่าโอเคแล้วครับ ก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้